นัดผ้าเข้าป่าจะหาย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 หน้าหายตาไปโดนเลยจ้ะ หน่วยกำลัง ตะมุตะมิจ้ะ เป็นตะเอาพริกเกลือมากิน เป็นตะเอาพริกเกลือมา จิ้มกินแค่อย่างนี้จ้ะ นี่ ลูกเขาก็จะบ่ใหญ่มากอะ เดี๋ยวมีอีกมีอีกเยอะเลยค่ะ มีเดินเข้า มีอีกหลาย มีอีกหลายอยู่จ้ะ อุ้ยดอก ดอกไม้อะไรไม่รู้ ดอกไม้ อืม อ่า นี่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  หลายค่ะ โอ้เขามาข้างในแห่งหลายค่ะ แต่กลัวเห็บเด้อเห็บ ช่วงนี้เห็บ เห็บคือเห็บหมานี่ถ้ามันได้กัดแล้วแบบว่าเฮาจะ ไม่สบายเลยจ้ะ นัดก็เลยบ่อยากจะหม่นเข้าบันได นู่นเต็มเลยค่ะ ป่าข้างทาง นี่ บ่ได้หายไปไสเด้อ บ่ได้เข้าป่าแล้วก็บ่ค่อยมีคลิปอ่ามีคลิปมาให้ท่านผู้ชมชมเนาะ เลย <laughs> อาศัยว่า มี มีก็ค่อยมาอย่างเงี้ยไหมจ๊ะอืม มีก็ค่อยมาสิ อุ้ยแดดบักคักเลย แดดบักคักเลย ฉ่ำมาก เกิดข้างถนนเลยเด้ คักบ่ เมื่อกี้เห็นอีกาบนเต็มเลย โอ้ยอยู่เต็มเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะให้ดู นี่ ต้นของมัน นี่ อันไหนมันฉ่ำมันก็จะ ฉ่ำสีแหล่ๆแดงๆนะ โอ้ยเต็มเลยค่ะเต็มเลย เต็มเลยเต็มเลย คือเบอร์สิ คือเป็นเบอร์เบอร์สินี่โอ้ยตรงนี้ก็เรียก อยู่ผสมปนเปื้อกับดอกใหม่ หยิบเอา หยิบพอกินนะ <laughs> นะนะ เป็นดงเลยค่ะเป็นดงเลย ของฟรี โอ้สวยน่ากินเลยจ้ะ อันนี้มันเกิดเองนะ นัดว่าได้ปลูก นัดจะให้ดูนะถนน ข้างถนนเลยจ้ะ แล้วก็ ต้นของเขา อืมเต็มเลยค่ะ ข้างบน ไหลยาวลงมาเลยจ้ะ ไหลยาวลงมาข้างล่าง ของฟรีจากธรรมชาติจ้ะ มีเต็มเลยค่ะ แบล็คเบอร์รี่ป่า เดี๋ยวนาจิพาเข้าไปข้างในอีก ตรงนี้ก็มี นี่ตรงนี้เป็นพุ่มเลยค่ะ ต้นเขาจะเป็นหนามนะ ต้นของเขาจะเป็นหนามจ้ะ แมลงก็จะเต็มเลยค่ะ นี่แบล็คเบอร์รี่ป่าก็มีอีกจ้ะ
ตรงนี้
โน่น ขึ้นมาได้ <laughs> เอาไม่ได้จ้ะ อีกากินเต็มเลยจ้ะ ตรงนู้นก็เต็มเลย อือหือรอยมันร่วงเต็มเลยจ้ะ ร่วงเต็มเลย โอ้ตรงนี้เยอะ นี่ตรงนี้หลายค่ะ ต้น ต้นบ่ใหญ่ปานใดแต่ก็โอเคจ้ะ อืม มันต้องหมุนป่าเข้าไปอีก หมุนป่าเข้าไปอีก นี่แบล็คเบอร์รี่ป่า หรือสตรอเบอรี่ป่านะ ลูกเขาก็ไม่ใหญ่นะ อืม นี่ ลูกก็บ่ใหญ่ นี่พวงนี้เต็มเลยค่ะ อืมดูเต็มเลย อืมส้มเปรี้ยว แล้วมันล้างห่อพริกเกลือมาห่อพริกเกลือมานั่งกินเอาคักๆเลยจ้ะ อืม เปรี้ยวอมหวาน เป็นกล่องประชัดเนาะ เป็นคึมๆยังไงก็ไม่รู้ เพราะว่าเหมือนฝนมันจะตกเลยค่ะ เป็นอึมอึมคึมคึมยังไงไม่รู้ อ้าวอ้าวฝนด้วยแหละ บอกว่าฝนจะตก อืม ยุงก็มาละเด้ มาตอม โอ้ กล้องนะเป็นแบบไม่ชัดเลยว่ะ เออ ชัดแล้ว ปั๊บ แสงมันบ่ได้นะ อืมนะบ่ต้องไปปลูกจ้ะ มาหาเก็บกินเลย แล้วต้นอันนี้คล้ายๆกับไอ้ กุหลาบป่า <laughs> เกิดใส่กันเลย เกิดใส่ใส่กันเลยจ้ะ น้ำ อืม ได้หลายอยู่เด้ แต่ว่าเจอเห็ดจ้ะพี่น้อง เห็ด อืม มาเกิดให้คนได้เก็บกินดีแท้เนาะ โอ้ล้นมือแล้ว ข้างในนี้ก็มีจ้ะ อันนี้กำลังออก เจ็บ โอนากะ วิเวกวางเวงจ้ะ เพราะว่าป้านี่บ่เคยเข้า แอบกว่านิดๆจ้ะ แต่ต้นมะสึเต็มเลย คิดว่าปีนี้เราจะได้มาเก็บมะสึแน่ๆเลยเห็ดมันอะ เพราะว่ามันดินแบบนี้แล้วก็ มีไอเนี่ย อุ้ยอันนี้น่าตลกจังเลยจ้ะตอนนั้นมันเป็นดอกสีขาวตอนนี้เป็นหมากแล้วค่ะ เป็นหมากแล้ว มีถนนให้เขาด้วย เมื่อกี้เจอเห็ดอยู่นะ เห็ดไอ เห็ดเผิง แต่มันเน่าแล้วเนาะ เมื่อกี้เจอเห็ดด้วย นี่ที่นัดบอกว่าดอกอะไรมันหอมหอมเนี่ย ดอกอันนี้จ้ะ คล้ายๆกับต้น ผักเกษตร บ้านเฮาเลยจ้ะกินเหมือนเหมือนกับอ่า กินเหมือนกันกับไอ้ ดอกพะยอมบ่อืม อืมน่าจะมีเห็ดเนาะ มึงเนี่ย สลับดินอย่างเงี้ยน่าจะมีเห็ดมากๆเลยพี่น้องแบบว่าดินอ่ะ ไอ้ มันเปื่อย ป่านะบ่เคยมาได้เนี่ยมีถนนให้เดินเข้าไปด้วย มีถนนให้รถขับเข้าไปด้วย แต่นัดยางเอา เพราะว่า เขาไปมันนะเจอเห็ดแล้ว ไม่รู้เห็ดกินได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เห็ดกินได้ป่ะพี่น้องจ๊ะ เห็ดกินอะไรอันนี้มันเห็ดอีหยังเนี่ย อ่าไม่แน่ใจเลยเนี่ย โมเมนต์มันน่าจะกินได้ นะ อุ้ยป่าเห็ดแล้วก็ป่าไอ้ แบล็คเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ป่า หลายขนาดแท้ นางเขามาแน่นี่ อุ้ย แบบ ช่วงนี้อย่าว่าจังสันจังสี่เนาะ มันหกแล้วก็แม่งไอ เห็บแหมนัดย่านนัดเลยบ่กล้าเข้าป่าบันไดนี่ก็เห็ดเห็ดตีนแฮดหรือเปล่าเนี่ย เห็ดตีนแฮดแน่ๆเลยนะมันน่าจะกินได้อยู่นะ อืม ถ้าเป็นต้นนี่อีหยังก็มาสึ ต้นนี้เป็นต้นมะสึ มันจะต้องมีเห็ดอะหยังก็มาสึไหม นี่แหละ เขามาหาเก็บเอาใต้ต้นมะสึนี่แหละ ถ้าจะมีเห็ดนะที่ว่ามึงนี่น่าจะเห็ดมะมะสึหลายขนาดแน่ๆเลยเนี่ย โอ้โหแม่งเอียงบักใหญ่เลยน่ะ ดำกลูขี้เหร่อยู่เนี่ย